بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับประสบกับพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เรามีวันนี้มีวันที่ผ่านมาและขอดุอาให้มีวันต่อๆไปที่เราจะได้มานาซีฮัตกันต้องขอมาอัพพี่น้องเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เป็นตอนที่หกร้อยหกเลขสวยนะครับหกศูนย์หก สิบยามาดินอวัลนะครับหรือวันนี้วันที่สิบห้าธันวาคมต้องขอมาอัพเนื่องจากเมื่อวานนั้นเป็นวันที่สิบสี่ผมลืมลืมบอกพี่น้องว่าเป็นวันเปิดป้าย นะครับพี่น้องก็คงจะเห็นในการไลฟ์สดนะเป็นการเปิดป้ายอาคารเรียนนะครับศูนย์ปฏิบัติปฏิบัติการกิจการฮาลาลแบบครบวงจรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอหาดใหญ่นะครับวิทยาเขตหาดใหญ่นะครับเขามาเปิดสาขาเรียนที่นี่และช่วงนี้เป็นช่วงที่นักศึกษาอยู่เรียนกับผมสามสิบกว่าคนหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับก็จะเอาภาพพี่น้องก็ติดตามภาพดูพี่น้องครับวันนี้หัวข้อน่าสนใจมากถึงมากที่สุดนะครับเมื่อ สามสี่ ตอนก่อนนี่ผมบอกว่าอย่าอย่าอย่าทิ้งละหมาดนะละหมาดนี่ทิ้งไม่ได้เลยนะแล้วละหมาดที่ดีที่สุดก็คือละหมาดตะฮัจญุดนะลองลงมาก็คือละหมาดสุนัตก่อนละหมาดซุซุบฮี คนก็ถามอ่ะละหมาดละหมาดห้าเวลาละมักกะเล็บอิชะไม่ต้องพูดถึงอันนั้นอันนั้นเนี่ยขาดไม่ได้ ทำไม่รู้จะได้บุญไหมแต่ถ้าขาดแล้วผิดเลยบาปแต่สำหรับละหมาดสุนัตต่างๆไม่ทำไม่ผิดครับแต่ถ้าทำมหาศาลการละหมาดสุนัตก่อนซุบฮีนั้นถือว่าดีกว่าทุกอย่างในดุนยาแต่พอมาเจอการละหมาดตะฮัจญุดมันดีที่สุดมันไม่ใช่เป๊ปซี่ดีที่สุดอย่างเดียวตะฮัจญุดดีที่สุดดีอย่างไรพี่น้องเราได้อะไรบ้างเอามาดูอย่างแรกเลย ลิ้นของเรา จะทำให้ลิ้นของเรานั้นมีฮิกมะห์พูดอะไรคนก็จะเข้าใจนะครับยิ่งเราเป็นคนดีด้วยอะไรด้วยพูดให้คนเชื่อสอน แนะนำเรื่องศาสนานะครับก็จะเป็นการดีนะนี่คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองพี่น้องการละหมาดตะฮัจญุดสองกะอัตสองรอกะอัตเนี่ยนะครับดีกว่าทรัพย์สินในดุนยาที่เรามีทั้งหมด เพราะทรัพย์สินเราเอาไปไม่ได้พี่น้องตายไปก็จบแต่ตะฮัจญุดติดตัวไปเกาะหลังเราไปเลยแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเกาะหลังไปทำหน้าที่อะไรบ้างอย่างที่สามจะไปทำให้เกิดแสงสว่างในกุโบร์ในอาลัมบารซักเวลาเราเสียชีวิตไปกุโบร์มืดสนิทคับแคบ ตะฮัจญุดจะเปรียบเสมือนแสงส่องสว่างสว่างไสวนะครับอยู่ในกุโบร์นั้นเห็นไหมนี่อย่างที่สามอย่างที่สี่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงลบล้างความชั่วคนตื่นเร็วนอนคนตื่นเร็วนอนน้อยหน่อยเพราะออกมาร่างกายจะแข็งแรงและจะลบล้างความชั่วด้วยแข็งแรงด้วยลบล้างความชั่วด้วยเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการละหมาดตะฮัจญุดอย่างที่ห้าคนที่ละหมาดตะฮัจญุดเขาก็จะเป็นอิสติกอมะห์อัลลอฮ์จะยกเกียรติ จะยกเกียรติของเขาพี่น้องสังเกตนะครับโต๊ะครูบรรดานักวิชาการที่เขาตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเขาจะได้รับการยกย่องเพราะอัลลอฮ์ยกเกียรติของเขา นะครับคือการอิสติกอมะห์ก็คือยกเกียรติของเขาและจากนั้นอย่างที่หกเขาจะปลอดภัยจากโรคร้ายและบาลาต่างๆโรคที่จะเกิดขึ้นหรือภัยบาลาที่จะเกิดขึ้นอัลลอฮ์จะปัดทิ้ง นะฮะจะปัดทิ้งออกไปนี่คือสิ่งที่จะได้กับคนที่ละหมาดตะฮัจญุดนั้นเป็นประจำอย่างที่เจ็ดพี่น้องเป็นเวลาที่เราสามารถใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุด นะฮะในช่วงค่ำคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าก่อนละหมาดซุบฮีและเป็นช่วงที่คนไม่ค่อยตื่นพอคนไม่ตื่นดูอาจะได้รับการตอบรับเพราะคิวของการขอดูอามันสั้น มักกะเล็บนี่ยาวยืดเลยละหมาดพร้อมกันแต่พอตะฮัจญุดเนี่ยโอ้โหเวลานะครับคนไม่ค่อยตื่นมาขอดูอาขอทุกอย่างที่เราอยากจะได้อย่าขอน้อยนะอย่าเป็นคนตระหนี่กับการขอดูอาขอทุกอย่างที่เราอยากจะได้จากนั้นแล้วนะครับจากนั้นแล้วก่อนนอนหากว่าเราเนียด เนียดที่จะละหมาดตะฮัจญุดมีซอฮาบะห์บอกเลยฉันเนียดจะละหมาดเราบอกว่าท่านนบีบอกดีเหลือเกินเนียดละหมาดตะฮัจญุดบางคนบอกว่าฉันไม่ได้เนียดเลยฉันเนียดแต่ฉันไม่ได้ตื่นละหมาดท่านนบีก็บอกเท่าเท่าเจ้าก็จะได้เท่ากับที่เจ้าละหมาดเพราะเนียดแล้วแต่ไม่ได้ตื่นนี่หลับเพลินไปก็จะได้ผลบุญเท่ากับคนที่ละหมาดแค่เนียดนะครับพี่น้องพอบอกแล้วเนียดได้หนึ่งความดีนะท่านทำได้อีกสิบก็ไม่เหมือนกับความชั่วเนียดไม่ได้เนียดทำชั่วไม่ได้แต่พอทำถึงจะนับหนึ่ง เอามาดูต่อนะครับเป็นอามัลของคนโซและ นะฮะเป็นงานของคนดีคนไม่ดีไม่ทำพี่น้องเชื่อผมจำไว้เลยคนที่ตื่นมาตะหมาดตะฮัจญุดมองไว้ก่อนเลยว่าไอ้นี่ดีเขาไม่ดีเขาไม่ทำเด็ดขาดนะครับแล้วก็สิบเป็นหัวใจของการละหมาดสุนัตทั้งหมด ละหมาดสุนัตมีเยอะแยะแต่ตะฮัจญุดนี้เป็นหัวใจ ฮะนั่นถือว่าสำคัญที่สุดแล้วก็ขอดุอาเพื่อฮิดายัตทั่วโลกเพื่อที่จะให้เกิดฮิดายัตทั่วโลกก็ ตอนที่เราละหมาดนี่แหละตอนที่เราละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยและจากนั้นนะครับผลที่จะได้ประการที่สิบสองก็คือผู้ที่ปลุกให้คนละหมาดตะฮัจญุดเขาจะได้ผลบุญเท่ากับการซิกเกตทั้งคืน เท่ากับการซิกเกตทั้งคืนเลย พี่น้องการนั่งซิกเกตเนี่ยเรานับมาลิกัตจดเลยนะพับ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 จดเลย แล้วการที่เราปลุกคนมาละหมาดเนี่ยพี่น้องคิดดูเหมือนกับเรานั่งซิกเกตทั้งคืนนั่นขนาดเราได้นอนแต่ก็ยังได้ผลบุญเท่ากับคนซิกเกตทั้งคืน ยิ่งใหญ่พี่น้องมหาศาลลองดูโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวได้สองอย่างอย่างอย่างแรกคือง่ายง่ายเพราะอะไรเพราะละหมาดซุบฮีนั้นมันไหลไปจนตีห้าครึ่งเกือบหกโมงเราเคยตื่นตีสี่สี่สิบตื่นตีห้าก็ยังมีโอกาสได้ละหมาดตะฮัจญุดถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ตามทีนี่ประเด็นที่หนึ่ง นะครับประเด็นที่สองคนที่ตื่นละหมาดในหน้าหนาวในยามอากาศหนาวๆเขาจะได้ผลบุญมากกว่าในยามปกตินะครับเพราะความลำบากความสบายกับจากการนอนแต่เขาตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นพี่น้องเรารักใครชอบใครเป็นห่วงใครพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไปบอกเขาเลยว่าภาคผลบุญของการละหมาดตะฮัจญุดจะเป็นเช่นนี้ถ้าเราละหมาดนั้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจลิลลาฮิตะอาลาอินชาอัลลอฮ์ขอจากลาพี่น้องในวันนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์